จากที่ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผิด นะครับต้นเหตุของมันคือการพิมพ์พันธบัตรหรือพิมพ์แบงก์โดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกัน จึงส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนะยาวไปถึงภาพรวม ในฝั่งของสหภาพยุโรปด้วยจึงเป็น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้มาอยู่ในรถบ้านกันนะก็มาว่ากันประเด็นเรื่องของการต่างประเทศ หลายประเด็นที่น่าจับตามองฮะโดยเฉพาะเรื่องราวความขัดแย้งของมหาอำนาจที่กำลังบานปลายไปเรื่อยๆเรื่องของรถ EV ปรากฏว่าตลาดรถ EV ในญี่ปุ่นนะฮะเมินกระแส EV โลกผู้ผลิตผู้ใช้ยังพอใจรถไฮบริด ขณะที่ตลาดรถยนต์จากจีน จนถึงอเมริกันนะแข่งขันเปิดตัวรถ EV แต่ที่ญี่ปุ่นนะรถไฮบริดยังครองใจประชาชนโดยเฉพาะ พวกผู้ผลิตรายยักษ์อย่างเหนียวแน่นนะยอดปีที่แล้วขายรถไฟฟ้าในญี่ปุ่นใหม่อยู่ที่ 59,000 คันทำสถิติ เพิ่มสูงขึ้น 3 เท่าตัวเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้ทว่ามันยังไม่ถึง 2% ของยอดขายทั้งหมดในปีเดียวกัน ซึ่งถือว่าเป็นข้อเท็จจริงที่ขัดกับความรู้สึก เมื่อมีการวิจารณ์ว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ของญี่ปุ่นที่ว่าจ้างพนักงาน 8% ของแรงงานทั้งหมดภายในประเทศ จะครองส่วนแบ่ง 25% ของการส่งออกทั้งหมด เป็นผู้บุกเบิกทั้งรถไฮบริดและก็รถ EV ในขณะที่ สภาคองเกรสก็กร่อยไล่บี้ TikTok นะครับเป็นภัยความมั่นคงของชาติ แต่คนอเมริกันกลับเทใจส่งแอปจีน เทมูแชร์ดาวน์โหลด ขณะที่ในวอชิงตัน กังวลเรื่องความ เสี่ยง ด้านความมั่นคงด้าน TikTok ผู้ผลิต ชาวอเมริกันเป็น 10 ล้านคนเทใจให้แอปพลิเคชัน ช้อปปิ้ง ตัวใหม่ จากจีนฮะ เทมู จนกระทั่งกลายเป็นแอปที่มีการดาวน์โหลดสูงสุดในรอบ 4 เดือนนอกจากนี้ยังมีข้อมูลบ่งชี้ว่าแพลตฟอร์มยอดฮิต บางแห่งในอเมริกันขณะนี้มีรากเหง้ามาจากจีนเหมือนกันนะซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกา พยายามที่จะกีดกันทางการค้ากับจีนนะครับในขณะที่ขุนคลังสหรัฐอเมริกาก็ยอมรับอเมริกันนั้นก็ sanction ทางการเงินของรัสเซียนะครับทำให้ ฐานะครอบงำโลกของเงินดอลลาร์สหรัฐกำลังเข้าสู่สภาวะอันตราย ขุนคลัง เลเยนของสหรัฐอเมริกานะครับยอมรับว่าการที่อเมริกัน sanction เศรษฐกิจต่อรัสเซียและประเทศอื่นๆอาจทำให้ฐานะครอบงำ เหนือโลกของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าอันตราย เนื่องจากประเทศที่ถูก sanction จะพยายามหาสกุลเงินตราอื่น มาเป็นทางเลือกทดแทน นะครับเขาบอกว่ามีความเสี่ยงเมื่อเราไป sanction การใช้เงิน ซึ่งเชื่อมโยงกับบทบาทของดอลลาร์โดยเมื่อเวลาผ่านไปมันอาจจะบ่อนทำลายความเป็นเจ้าเหนือใครๆของดอลลาร์นะครับเยเลนกล่าวและให้สัมภาษณ์ทาง สถานีโทรทัศน์ CNN นะครับเขาบอกว่าแน่นอนทีเดียวมันทำให้ส่วนของจีนรัสเซียอิหร่านเกิดความปรารถนาที่จะค้นหาทางอื่น เธอยอมรับนะกับฟาริส ซาคาเรียผู้ดำเนินรายการฮะซึ่งสัมภาษณ์ทาง CNN นะครับอีกเหตุการณ์เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจฮะน้ำมันตอนนี้ก็ดิ่งลง 1.5 ดอลลาร์สหรัฐทองคำลง นะครับดอลลาร์ตอนนี้กลับมาแข็งค่าหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวก จับตาผลประกอบการ ราคาน้ำมันดิ่งลงนะครับทองคำขยับลงจากดอลลาร์แข็งค่านะครับการที่นักลงทุนทบทวนความเป็นไปได้เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ในเดือนพฤษภาคมซึ่งอาจจะกัดหวังทางเศรษฐกิจฟื้นตัว ส่วนวอลล์สตรีทนะฮะปิดในกรอบแคบๆจับตารายงานผลประกอบการบริษัทต่างๆในรอบสัปดาห์นี้ นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาปั่นต่อจะส่งเรือรบ แล่นเข้าไปในช่องแคบไต้หวันนะครับหลังจีนสิ้นสุดการซ้อมรบ ปิดเกาะไต้หวัน เรือรบลำหนึ่งของสหรัฐอเมริกาแล่นผ่านน่านน้ำที่กั้นระหว่างไต้หวันกับจีนแผ่นดินใหญ่ จากการเปิดเผยของกองกำทัพอเมริกันการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่ปักกิ่งจัดการ ซ้อมรบรอบเกาะแห่งนี้นะครับกองทัพเรือตะวันตกนำโดยสหรัฐอเมริกาเคลื่อนไหวเป็นประจำในสิ่งที่เรียกว่าเป็นปฏิบัติการเสรีภาพในการเดินเรือ เพื่ออ้างสถานะสากลของน่านน้ำต่างๆในภูมิภาคเช่นช่องแคบไต้หวัน และทะเลจีนใต้นะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาไม่ได้มีส่วนอะไรเข้ามาทำการครอบครองฮะแต่ก็จะเข้ามาอ้างว่าเป็นเสรีภาพ ในขณะที่จุดจบมหาอำนาจทรัมป์ก็เตือนเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากำลังล่มสลายดอลลาร์สูญเสียความเป็นเจ้าโลก อเมริกาและเศรษฐกิจของประเทศกำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่หลวงที่บ่อนทำลายสถานะวอชิงตันในเวทีโลก จากคำเตือนของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ระหว่างการกล่าวที่ประชุมใหญ่นะฮะสมาคมปืนไรเฟิลแห่งชาติ องค์การอิทธิพลในสหรัฐอเมริกาในรัฐ อินเดียนาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทรัมป์ได้พูดถึงความทะเยอทะยานของตนเองในการ เลือกตั้งประธานาธิบดีในปี 2024 ระหว่างการประชุมใหญ่สมาคมปืนไรเฟิลแห่งชาติ ระหว่างนั้นเขาอ้างว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนผลักประเทศแห่งนี้อยู่ในขอบแห่งการล่มสลายนะครับจากนโยบายต่างๆภายใต้ ประเทศและต่างประเทศนะซึ่งผมเคยเห็นไปแล้วว่าสหรัฐอเมริกาเดินนโยบายเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองผิด ในขณะที่เอเชียก็เดือดสุดๆนะปรากฏว่าเปียงยางโวยสหรัฐอเมริกา แบล็กเมย์ทางนิวเคลียร์หลังวอชิงตันโซล โตเกียวซ้อมรบป้องกันอาวุธนิวเคลียร์ เกาหลีใต้สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นจัดการซ้อมรบ ป้องกันขีปนาวุธเพื่อทำการปรับปรุงศักยภาพในการตอบโต้ภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในขณะที่เปียงยางกล่าวหาวอชิงตันยกระดับแบล็กเมย์นิวเคลียร์ด้วยการซ้อมรบซึ่งในเอเชียตอนนี้กลับมาด้วยความตึงเครียด เหยียบจมูกถึงถิ่นสหรัฐอเมริกาจับกุมพลเรือน2คนฐานตั้งสถานีตำรวจลับ ในนิวยอร์ก เจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาจับกุมชาวนิวยอร์กเชื้อสายจีน2คนนะครับในข้อหาจัดตั้งสถานีตำรวจลับจีน ในย่านไชน่าทาวน์ของแมนฮัตตัน จากแผนการของปักกิ่งในการไล่ล่าปราบปรามผู้ที่เห็นต่าง เข้ามาพักอาศัยในสหรัฐอเมริกา หรูเจียนหวันนะครับอายุ 61 ปีและเฉินจินผิงอายุ 59 ปีถูกทั้งข้อหานะครับกระทำการเป็นตัวแทนของรัฐบาลจีน โดยไม่แจ้งให้ทางการสหรัฐอเมริกาทราบขัดขวางกระบวนการยุติธรรมนะครับทั้งนี้คาดหมายว่าทั้งสองคนจะถูกพาตัวขึ้นศาล ใน รัฐบาลกลางกรุงบรุกลินภายในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ นะครับในขณะที่โกยกันไม่หยุดสื่อไต้หวันซื้อขีปนาวุธจากสหรัฐอเมริกาอีก 400 ลูกท่ามกลางความตึงเครียด กับจีน ไต้หวันจะซื้อฮาพูนขีปนาวุธยิงจากพื้นของสหรัฐอเมริกาสูงสุด 400 ลูก ในยามที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากจีนขึ้นเรื่อยๆสำนักข่าวบลูมเบิร์กมีการรายงานอ้างอิงข้อมูล กลุ่มค้าอาวุธและแหล่งข่าวใกล้ชิดในประเด็นนี้หลังจากที่สหรัฐอเมริกายุให้ไต้หวันนั้นสู้กับจีน ในขณะที่ฮือฮากว่า 007 นักธุรกิจชาวออสซี่ชื่อดัง ชวดประกันตัวหลังแอบขายความลับเทคโนโลยีนะครับให้กับ spy ในปักกิ่ง เพิ่งกลับมาจากประเทศอาศัยในจีนมานานหลายสิบปี สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่านักธุรกิจออสเตรเลียชื่อดังโดนศาลซิดนีย์นะครับปฏิเสธการประกันตัวหลังจากถูกจับคดีแอบขายข้อมูลลับ เทคโนโลยีนะครับให้กับสายลับจีน โดยถูกจับพบรับซองเงินสดจาก spy สายลับชาวจีนเพื่อแลกเปลี่ยนกับรายงานการเปิดเผยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างแคนเบรา และชาติพันธมิตร เพิ่งกลับเข้าแดนจิงโจ้ในปีนี้หลังจากอาศัย ในจีนมาหลายสิบปี อื้ออึงนะฮะยิ่งกว่าเจมส์บอนด์ 007 ฮะเจ้าตัวพบ สายลับจีนที่ไม่รู้จักผ่านเว็บไซต์นะฮะ LinkedIn ตามคาเฟ่และภัตตาคารที่ปลอดลูกค้า นับครั้งไม่ถ้วนที่เมืองเซี่ยงไฮ้นะครับ ในเชิงปรากฏการณ์ฮะตอนนี้เราคงเห็นความขัดแย้ง นะครับในเอเชียเพิ่มมากขึ้น หลังจากที่สหรัฐอเมริกากับเกาหลีใต้ ทำการซ้อมรบอย่างเป็นทางการเพื่อต่อต้านอาวุธและต่อต้านขีปนาวุธอย่างเป็นทางการ นะครับ เกาหลีเหนือก็ยิงขีปนาวุธขู่แล้วขู่อีกนะสถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นไปด้วยความตึงเครียดนะส่วนเรื่องประเด็นที่สำคัญก็คือเรื่องของไต้หวัน ปรากฏว่าไต้หวันตอนนี้อย่างที่ผมเคยเรียนไว้ว่าสุดท้ายไต้หวันก็ต้องไปซื้ออาวุธของสหรัฐอเมริกาสหรัฐเดินเกมแบ่งแยกและปกครองก็หวังว่าจะให้ไต้หวันสู้กับจีนและสุดท้ายต้องการจะขายอาวุธ แค่นั้นเอง ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจต้องยอมรับนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไม่ว่าจะเป็นอดีตประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์พูดตรงกันนะฮะว่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกากำลังล่มสลาย การล่มสลายของเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเพราะการบริหารผิดพลาดของประธานาธิบดีโจไบเดน นะครับที่สำคัญก็คือว่าการที่โจไบเดนไปทำการ sanction ประเทศอื่นๆประเทศอื่นๆก็เลยเลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐย้อนรอยสหรัฐอเมริกาแล้วไปใช้เงินสกุลของตนเองในการซื้อขายซึ่งเริ่มต้นจากจีนกับรัสเซียนะฮะจีนกับซาอุดิอาระเบียนะแล้วก็ยาวไปถึงแอฟริกาตอนนี้ก็ลามปามไปบราซิลและอีกหลายประเทศใช้หลักเดียวกันนะรวมทั้งอินเดียก็ใช้วิธีการเดียวกันใช้เงินสกุลของตนเอง นะครับในการค้าขายส่งผลทำให้ตอนนี้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาถือว่าอ่อนค่ามากการอ่อนค่าแบบนี้ส่งผลทำให้อัตราเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกานั้นพุ่งสูงขึ้นประกอบกับราคาน้ำมัน พุ่งสูงขึ้น การที่ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาถดถอยตอนนี้สหรัฐอเมริกาอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากเลยทีเดียวฮะโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปกำลังบานปลาย ในฝั่งของอังกฤษนะก็จะมีพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระเจ้าชาที่3ซึ่งคราวนี้ก็จัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่ฮะมีประชาชนเข้าร่วม แล้วก็ทหารเข้าร่วมอย่างเดียว 3,000 กว่านาย นะครับแล้วก็มีประชาชนเข้าร่วมที่คาดการไว้ก็นับหมื่นคนเลยทีเดียวโดยภาพรวมตอนนี้เศรษฐกิจของฝั่งสหภาพกำลังหนัก นะครับเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาใกล้เข้าสู่สภาวะล่มสลายหลังจากที่ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผิด นะครับต้นเหตุของมันคือการพิมพ์พันธบัตรหรือพิมพ์แบงก์โดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกัน จึงส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนะยาวไปถึงภาพรวม ในฝั่งของสหภาพยุโรปด้วยจึงเป็นที่มาของการเร่งในการขายอาวุธ เร่งในการขายวัคซีนเร่งในการขายสินค้ามากขึ้นหวังว่าเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปจะฟื้นคืนมาแต่เกมจนถึงขณะนี้เป็นไปด้วยความยากเย็นเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศ ก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น